แป่นมาแปดหลอดมาตั้งแต่เช้านะครับ ผมไลฟ์นะครับ หนังสือ สวัสดีครับ สมาชิก The Search เทรดทองทุกๆท่าน สวัสดีวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ช่วงนี้วันนี้กับพรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญนะครับ เพราะว่าทั่วโลกต่างรอคอยการประชุมทางเศรษฐกิจของ อ่าบรรดาประเทศใหญ่ๆนะครับ ที่แจ็คสันโฮเนาะ เขาก็รอคอยว่าจะมีข่าวอะไรที่มันจะมากดดันตลาดหรือเปลี่ยนแปลงแนวโน้มของตลาดบ้าง ก็ต้องมารอคอยดูกันนะครับ หลายๆสินค้าหลายๆตัวก็มีการเหวี่ยง มีการสวิงเพื่อที่จะหลอกล่อนักลงทุนนะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำบิตคอยหรือว่าคู่เงินต่างๆนะครับ ก็มีการหลอกล่อ มีการสวิงแบบดีดไปดีดมานะครับ เพื่อให้เกิดความตื่นเต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกผู้เรียนรู้ทุกๆท่านก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะ เพราะว่าหลังจากสวิงแล้ว เมื่อคลื่นลมมันรุนแรง หลังจากคลื่นลมรุนแรงแล้วมันก็จะสงบเพื่อที่จะรอคอย ดังนั้น ตอนนี้วันนี้ นะครับ ถึงวันพรุ่งนี้ก็คาดการณ์ว่าในทองคำคลื่นลมก็จะสงบนะครับ เพราะว่ามันสวิงมาหลายวันแล้ว แล้วก็สามารถเขาเรียกว่าเป็นรถไฟเหาะมาหลายขบวนแล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้คาดการณ์ว่าคลื่นลมน่าจะสงบนะครับ วันนี้เราจะใช้เทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้ในการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อของ Trend Line แล้วก็ Channel Trade ในวันนี้นะครับ เราจะนำ Channel Trade มาผสมกับ Trend Line นะครับ แล้วมันจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูไปด้วยกันนะครับ เพราะนั้นหนังสือเล่มนี้เทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธ ท่านใดมีหยิบขึ้นมาเลยครับ เนื้อหาในนี้จะนำมาเรียนรู้ฝึกฝนกันในวันนี้ครับ ส่วนวันนี้ราคาสมาคมประกาศมาที่ สมาคมค้าทองคำ
แปดพัน สี่
ประกาศราคามาที่
สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ
สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ
เจ็ด
รับซื้อเข้านะครับ
สามร้อยห้า
แล้วก็ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ สามร้อยห้าสิบ กับ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ ราคาก็ลดลงมานะครับ จากเมื่อวานนี้นะครับ ในช่วงนี้เราจะใช้ราคาสมาคมและหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธในการมาเรียนรู้ตัวอย่างของราคาไปด้วยกันนะครับ ไปกันเลยครับ เจอกราฟตามสไตล์คุณยุทธก็คือเจอกราฟไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรครับ ขีดเส้นเทรนนะครับ มาถึงเราก็หาเลยครับ high อยู่ไหนเราขีดเลยครับ จาก high สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญซึ่งเป็น high all time high ณเวลานี้ของทองคำที่ยังไม่มีราคาสูงกว่านี้นะครับ เราก็ลากไปครับ เราก็จะได้เส้นเทรนแนวรับ อ่า เส้นนี้ออกมานะครับ เส้นเทรนแนวรับเส้นนี้นะครับ อ่า ให้เป็นสี สีขาวนะครับ เราจะได้เส้นแนวต้านที่กลายเป็นแนวรับของราย day นะครับ ก็มาจาก high สองจุดนะครับ อันนี้เราบอกกันมาต่อเนื่องนะครับ สองจุดนี้ยังคงใช้ต่อเนื่องนะ เพราะว่ามันก็ยังคงมีความสำคัญอยู่นะครับ ตราบใดที่ราคาก็ยังคงคอเคลียร์อยู่ที่เส้นนี้ สองจุดนี้ก็จะสำคัญ นี่คือราย day นะครับ เราสังเกตเห็นว่าเมื่อวานนี้ราคาก็เรียกว่าลงมาทดสอบแล้วเนาะ อ่า ราคาก็ลงมาทดสอบเส้นนี้แล้วนะครับ เส้นนี้ก็เป็นแนวรับของราคามาพอสมควรนะครับ รับมาสองครั้งแล้วนะครับ โดยแนวโน้มเราก็ประมาณว่าเมื่อวานนี้ลงมาทดสอบ แล้วไม่หลุดลงไปนะครับ ลงมาทำโลไว้ที่ อ่า พันแปดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ แล้วยังไม่หลุดลงไป มีการ rebound กลับขึ้นมา <coughs> จะ rebound กลับจริงไหม ใช่หรือเปล่า เราต้องมาดูกันว่าเทรนมันบอกอะไรกับเราต่อครับ เราก็ไปดูที่ราย สี่ ชั่วโมงต่อเลย ราย สี่ ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างหลังจากที่ราคาลงมาทดสอบ เมื่อวานนี้ สี่ ชั่วโมงก็บอกกับเราครับ บอกกับเราว่าอะไรครับ เราก็ขีดไปเลยครับ แนวต้านของ Time Frame ราย สี่ ชั่วโมงนะ เราก็ขีดไปก็จะได้ว่าจากโลที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญตรงนี้นะครับ อึบอึบอึบอ่า เราก็ขีดผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก เราก็จะได้แนวต้านเส้นนี้นะครับ เราก็จะได้แนวต้านเส้นนี้ออกมาเนาะ นี่เลยครับ แนวต้าน มาจากไหน มาจากจุดสองจุดครับ ก็คือ ก็คือโลที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญตรงนี้ ลากผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก เหรียญตรงนี้นะครับ ก็จะได้แนวโน้มของเส้นนี้ออกมา เป็นแนวรับของราย สี่ ชั่วโมงในอดีตนะครับ แต่ปัจจุบันนี้แนวรับนี้ได้กลายเป็นแนวต้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ตรงจุดนี้ด้วยนะ ว่าแนวรับนี้กลายเป็นแนวต้านไปแล้ว เส้นสำคัญของราคาตอนนี้ก็มีอยู่สองเส้นนี้ครับ ก็คือแนวรับของราย day แล้วแนวต้านราคาทองคำตอนนี้ก็คือแนวต้านของรายสี่ชั่วโมงตรงนี้ครับ เทรนสำคัญตอนนี้มีสองแนวนี้ นะครับ สมาชิกเข้าใจนะครับ อ่า เมื่อเข้าใจแล้วไปต่อเลยนะ เมื่อเทรนแนวรับ และแนวต้านมีสองเส้นนี้เราก็จะได้ว่าอะไรล่ะ จากที่เราบอกเอาไว้นะครับ จากที่บอกเอาไว้เมื่อวานนี้ว่าแนวโน้มของราคาเนี่ย มันเคลื่อนตัวอยู่ตรงไหนครับ นี่ครับ ลากไปเลยจาก ไฮ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญ หนึ่งเส้นนะครับ ตรงนี้เนาะ ให้เป็นสีน้ำเงิน นะครับ แนวรับ หนึ่ง เส้นที่ หนึ่งพันสิบสอง เหรียญตรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงิน ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เมื่อวานที่เราบอกนะครับ ก็ตีซะว่าเป็นเทรนตัวนี้นะครับ ตีซะว่าเป็นเทรนตัวนี้เลยนะครับ แนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญเมื่อวานนี้เนาะ เอาเป็นโลล่าสุดเลยนะครับ โลล่าสุดก็คือแนวรับตัวนี้เลยนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้ที่บอกเอาไว้เดิม กรณีที่หนึ่งถูกทำลายไปแล้ว ถูกต้องนะครับ กรณีที่หนึ่งตอนนี้ถูกทำลายไปแล้ว เปิดไปที่รายสี่ชั่วโมงจะชัดเจนกว่านะครับ อ่า เราก็จะได้ว่าแบบนี้นะครับที่โล เราก็จะได้ว่ากรณีที่หนึ่งนะครับ ถูกทำลายไปแล้วเนื่องจากว่าราคาหลุดลงมานะครับ ราคาเบรกเส้น นี้ลงมานะครับ ราคาเบรกเส้นนี้ลงมา ดังนั้นณเวลานี้มันจึงอยู่ในกรณีที่สองครับ กรณีที่สองคือการไซด์เวย์อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ การไซด์เวย์อยู่ในแนวรับแนวต้านสองเส้นนี้ อันนี้เป็นกรณีที่สอง ครับ ตอนนี้ณเวลานี้ราคาอยู่ในกรณีที่สองนะครับ และเมื่อไหร่ที่ราคาสามารถเบรก เบรกตรงนี้ เบรกแนวรับสองเส้นนี้ลงมาได้ก็จะเป็นกรณีที่สามนะครับ เบรกได้เมื่อไหร่เป็นกรณีที่สามนะครับ ถ้าเบรกด้านบน ถ้าเบรกด้านบนได้นะครับ เบรกด้านบนได้ก็จะเป็นกรณีที่สี่นะครับ ที่เราบอกกันไว้นะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนาะ ยังคงจำกันได้นะครับ จะมีแนวโน้มทั้งหมด สี่ กรณีตามนี้นะครับ สี่ กรณีตามนี้นะครับ โดยกรณีที่หนึ่งตอนนี้ หลุดลงมาแล้วก็เลยมาเคลื่อนไหวต่อในกรณีที่สองณเวลานี้นะครับ ส่วน สี่ กรณีนี้ก็ยังคงใช้งานอยู่นะครับ ยังคงใช้งานอยู่อย่าเพิ่งไปตัดมันทิ้งนะ เพราะว่าถ้ากรณีที่สองมันเบรกขึ้นข้างบน มันก็เข้าไปอยู่ในโซนกรณีที่หนึ่งต่อใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเบรกข้างล่าง มันก็จะกลายเป็นกรณีที่สามต่อ นี่คือการใช้ trend line นะครับ ที่ใช้ในการดูณเวลานี้อยู่นะครับ แนวรับแนวต้านก็ตามนี้เลยนะ ตามที่เราได้บอกกันไว้นะครับ สี่ กรณีนะ สี่ กรณีณเวลานี้นะครับ ครับ ได้เมื่อไหร่ถามด้วยนะครับ แล้วเราก็มาดูกันต่อครับ เมื่อเรารู้ว่าตอนนี้นะเวลานี้ราคากำลังอยู่ในกรณีที่สองใช่ไหมครับ ณ เวลานี้ราคาทองคำอยู่ในกรณีที่สองมาจากไหน ก็ราคามันอยู่ในโซนนี้ไงครับ อยู่ในโซนของกรณีที่สองนะครับ โดยมีแนวต้านคือเส้นสีขาวเฉียงด้านบน เป็นแนวต้านที่มาจากแนวรับของลายสี่ชั่วโมงเดิม ที่มันหลุดลงมาเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็แนวรับก็อยู่ที่ที่โล พัน
อ๋อ
แปดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญเมื่อวานนี้ แล้วก็เส้น เส้นแนวรับที่มาจากแนวต้านของลายเดย์เส้นนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือแนวรับแนวต้านตอนนี้ทำให้ราคาเคลื่อนตัวอยู่ในโซนกรณีที่สองนะเวลานี้นะครับ ตอนนี้ราคาเคลื่อนตัวอยู่ในกรณีที่สองอยู่นะครับ นี่กรณีนี้นะ โอเค
มาถึง
ทุกท่านเข้าใจนะครับ ใครเข้าใจกด
เมื่อไหร่
ห้า มาห้าตัวครับ ใครเข้าใจกดห้ามาห้าตัวครับ ตอนนี้ราคาเคลื่อนตัวอยู่ในกรณีที่สองอยู่นะครับ กรณีที่หนึ่งถูกทำลายไปขยับลงมาเคลื่อนตัวในกรณีที่สองนะ ใครเข้าใจกดห้ามาห้าตัวครับ ใครไม่เข้าใจกดศูนย์
ก็คือบอกหนึ่งที่บอกเฮียว่าหนึ่ง
อ่า แล้วต่อเลยนะครับ เรามาต่อที่
โอเคเสร็จแล้วก็บอกว่า
เรามาต่อที่ Channel Trade Channel Trade บอกอะไรกับเราบ้าง เราก็มาดูไปพร้อมๆกันครับ ตอนนี้สำหรับเราไปเปิดที่รายสี่ชั่วโมงกันเลยนะครับ Channel Trade รายสี่ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง เราจะได้ว่าณเวลานี้นะครับ จุดสูงสุดก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญ ตรงนี้เราขีดเส้นไปเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญ ตรงนี้นะครับ แล้วแนวรับก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับ แนวรับก็อยู่ที่โลครับ โลอยู่ที่พัน พันแปดร้อยสี่สิบสี่ตรงนี้ครับ เราขีดไปเลย เมื่อวานนี้นะครับ โลเมื่อวานนี้นะครับ ขีดไปเลยครับ เราก็จะได้โลได้ไฮเรียบร้อยนะครับ สองจุดนี้คือกรอบณเวลานี้ของราคานะครับ กรอบณเวลานี้ของราคา แบบนี้ครับ เห็นภาพนะครับ สมาชิกทุกท่านเห็นภาพเนาะ อันนี้เป็นกรอบอะไร อันนี้ก็เป็นกรอบของลาย สี่ชั่วโมงครับ ลาย สี่ชั่วโมงนะ เราก็เขียนไว้ครับ สี่ชั่วโมง โดยมีโลกับไฮตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย แล้วมันมีอะไรอีกครับ นอกจากตรงนี้แล้วมันก็มีไฮที่ต่ำกว่านี้ลงมา ไฮที่ต่ำกว่านี้อยู่ตรงไหนครับ นี่เลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เหรียญตรงนี้นะ มีการทดสอบ สอง ครั้งเลย เราก็ได้ตรงนี้อีก หนึ่ง จุดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เหรียญ อ่า ก็เป็นเส้นของลาย สี่ ชั่วโมงนะ ณ เวลานี้เราก็ได้เส้นออกมาตามนี้นะครับ โดยมีแนวรับก็คือแนวรับตรงไหนบ้าง แนวรับตรงนี้ครับ หนึ่พันแปดร้อยห้าสิบห้า กับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นี่ครับ ขีดไปครับ หนึ่พันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ เราจะได้โซนแนวรับโซนแนวต้านของ Channel Trade ออกมาอย่างนี้นะครับ โซนแนวรับโซนแนวต้านของ Channel Trade เราก็รู้ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเราเรารู้เรารู้เราก็เขียนไว้เลยว่าอันนี้เป็นโซนเนาะ เป็นโซนแนวรับโซนแนวต้านนะครับ ฮึบ อย่างนี้ บนล่างนะครับ บนล่างของราคาตอนนี้นะครับ ตอนนี้ทองคำเคลื่อนตัวอยู่ในโซนนี้นะครับ สองแนวนะครับ สองแนวนี้นะครับ ถ้าหลุด หลุดก็ลงต่อ ถ้าทะลุก็ขึ้นต่อ แต่ถ้าไม่หลุดไม่ทะลุมันจะเคลื่อนตัวอยู่ในโซนนี้ อย่างไรก็ง่ายๆครับ ถ้ามันเบรก ถ้ามันเบรกตรงนี้ได้มันจะขึ้นต่อนะครับ มันจะขึ้นต่อทันที แต่ถ้ามันเบรกแนวรับได้ มันก็จะลงต่อทันที กรณีนี้นะครับ แต่ถ้ามันเบรกไม่ได้ ถ้ามันเบรกไม่ได้ มันจะเคลื่อนตัวไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้ครับ นี่คือกรณีของ Channel Trade ราย สี่ ชั่วโมงนะครับ ราย สี่ ชั่วโมงบอกเอาไว้แบบนี้ โดยแนวรับต่อไปที่จะรอรับอยู่ก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับ แนวรับต่อไปเราจะเห็นว่าโล โลอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญ เห็นไหมครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญตรงนี้เป็นแนวรับถัดไปนะครับ ที่ไม่ควรหลุดลงไป เราก็ขีดไปครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญคือแนวรับถัดไปในกรณีที่ถ้ามันหลุด มันหลุดเทรนลงมานะครับ มันหลุดแนวรับราย สี่ ชั่วโมงลงมา มันก็จะลงมาหา หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญตรงนี้นะ แล้วแนวต้านด้านบนอยู่ที่ไหน แนวต้านด้านบนอยู่ที่ไหน เราก็ต้องไปหาแนวต้านในอดีตครับ เราต้องลากไปหาแนวต้านในอดีตนี่เลยครับ แนวต้านในอดีตอยู่ไกลมาก ถ้าทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญได้ แนวต้านต่อไปก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เหรียญตรงนี้ครับ ลากไปเลยเรียบร้อย ทีนี้เราก็ได้แนวโน้มของ Channel Trade ออกมาแล้ว สมาชิกทุกท่านเห็นภาพตรงกันนะครับ นี่เลยครับที่มาที่ไปนะครับ มาจากไหน แนวต้านสีเหลืองด้านบนมาจาก ไฮ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เหรียญ ส่วนแนวรับด้านล่างมาจากไหน มาจากโลที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญตรงนี้นะครับ สองจุดเนาะ อ่า โอเคนะครับ ส่วน ส่วนเจ้า เจ้าสีน้ำเงินก็มาจากที่กล่าวไปแล้วนะครับ ทีนี้ใครเข้าใจกด ห้า กด แปด กด แปด มา หนึ่ง ตัวครับ ใครเข้าใจกด แปด มา หนึ่ง ตัวครับ หรือเขียนคำว่าเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็กด ศูนย์ นะครับ กด ศูนย์ อันนี้คือกรอบการเล่น กรอบการเทรดการลงทุน อย่าใช้คำว่าเล่นครับ เป็นกรอบการเทรดการลงทุนของ Channel Trade นะครับ ที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะ อ่า ใครเข้าใจกด แปด มา หนึ่ง ตัวครับ ใครไม่เข้าใจกด ศูนย์ ทีนี้เมื่อเราได้ภาพนี้แล้ว แจ็คสันโฮที่ประชุมอยู่ เราจะกลัวไหมครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปกลัวนะครับ แจ็คสันโฮเนี่ย เพราะเรารู้แนวโน้ม เรารู้ว่าถ้ามันไม่เบรกมันจะเคลื่อนตัวภายในกรอบ แต่ถ้ามันเบรกมันก็จะไปต่ออารมณ์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารวม เรารวมภาพนี้กับ trend line แนวโน้มอย่างนี้ เราก็จะได้แนวโน้มของมันออกมาถูกต้องไหมครับ เราจะได้แนวโน้มของมันออกมาว่าตอนนี้เนี่ยราคาก็เคลื่อนตัวอยู่ในกรณีที่หนึ่งบวกกับกรณีที่สองนะครับ ไอ้สีเหลืองเนี่ย เจ้าสีเหลืองตัวนี้เนี่ยก็คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งบวกกับกรณีที่สองใช่ไหมครับ อ่า กรณีที่สองของ ของการเคลื่อนตัวแบบในเทรนเนาะกรณีที่หนึ่งมาจากไหนนี่ครับนี่กรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่หนึ่ง อ่าอันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะส่วนกรณีที่สองก็คือกรณีนี้ซึ่งปัจจุบันกำลัง action อยู่เนาะกรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองนี้เมื่อมันรวมกันเมื่อมันมันเอามารวมกันนะครับเอามารวมกันมันก็จะกลายเป็น กลายเป็น Channel Trade อันนี้ อ่าใครเข้าใจกดแปดมาสองตัวครับไม่เข้าใจกดศูนย์ นะฮะ Channel Trade นี้ก็มาจากการที่ Trend Line การเทรดตามแนวโน้ม Trend Line นะครับเอามันมารวมกันเมื่อมันมารวมกันกรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองมันก็เลยกลายเป็น Channel Trade เข้าใจใช่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็น Channel Trade อันนี้ โอเคนะใครเข้าใจกดแปดมาสองตัวครับไม่เข้าใจกดศูนย์ โดยไอ้เจ้า Channel Trade อันนี้มันถูกแบ่งด้วยอะไร มันก็ถูกแบ่งด้วยเส้นแนวโน้มไงเส้นแนวโน้มเส้นนี้นี่ครับถ้าเราขีดเส้นแนวโน้มไปอีกเส้นหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเทรนเลยถูกต้องไหมครับ อ่าหนึ่ง หก เจ็ด แปดครับลากผ่านไปเลย เปิดเราก็จะได้เส้นนี้ออกมาใช่ไหมครับ เราจะได้เส้นนี้ออกมาเนาะ หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า หก เรียบร้อยนี่ก็คือแนวโน้มที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองก็ถูกแบ่งด้วยเส้นแนวรับแนวต้านของลายสี่ชั่วโมงสีเหลืองเส้นนี้ใช่ไหมสีเหลืองเส้นนี้ซึ่งอ่ามันเป็นสีขาวใช่ไหม อ่าเราใช้สีขาวไว้เนาะอ่าสีขาวเส้นนี้นะครับมันถูกแบ่งด้วยเส้นนี้ นะครับ เรียบร้อยนี่คือแนวโน้มที่เกิดขึ้นณเวลานี้ครับณเวลานี้เลยครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราตัดเส้นแนวโน้มอันนี้ทิ้งนะครับถ้าเราตัดเส้นแนวรับแนวต้านนี้ทิ้งมันก็จะกลายเป็น Channel Trade นั่นเองโอเคนะแต่ถ้าเรามีเรามีเส้นแนวรับ แนวต้านของลายสี่ชั่วโมงตัวนี้มันก็จะเป็นรูปนี้ นะครับมันก็จะเป็นรูปนี้ อ่าเห็นภาพตรงกันนะครับอ่าทีนี้เราก็มาต่อเรามาต่อด้วยอะไร เราก็มาต่อด้วยรายชั่วโมงดีครับรายชั่วโมงว่าอะไรบ้างล่ะในเมื่อรายสี่ชั่วโมงบอกแบบนี้รายชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างครับเรามาดูกันนิดนึงนะครับ รายชั่วโมงก็จะบอกว่าเส้นสีขาวซึ่งเป็นแนวต้านที่มาจากแนวรับของรายสี่ชั่วโมงเมื่อวานนี้มันเพิ่งมันเพิ่งเปลี่ยนแปลงร่างเมื่อวานนี้เองนะไอ้เจ้าเส้นเนี้ยเมื่อวานมันยังเป็นแนวรับอยู่แต่ณวันนี้ วันนี้เป็นวันอังคารเนาะมันก็กลายเป็นแนวต้านไปแล้วแค่ข้ามวันครับแนวรับก็กลายเป็นแนวต้านไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนตัวก็อย่างที่บอกครับ อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง ใช่ไหม โซนนี้โซนนี้คือกรณีที่สองใช่ไหม อ่าฮะ เข้าใจตรงนี้ตรงกันนะครับ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งของรายชั่วโมง อันนี้คือกรณีที่สอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องมาดูครับว่า อ้าว และแนวโน้มตอนนี้จะเป็นอย่างไร แนวโน้มตอนนี้ก็อยู่ในกรณีที่สองอยู่ ก็คือแนวต้านก็คือเส้นสีขาวเส้นนี้นะครับ แนวต้านก็คือเส้นสีขาวเส้นนี้ แนวต้านก็คือเส้นสีขาวเส้นนี้ครับ ณ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ แนวต้านคือเส้นนี้ แนวรับก็คือโซนสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับ โซนสีน้ำเงินตรงนี้ก็จึงเป็นแนวรับ โดยมี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เนี่ย เป็นแนวรับแรกนะครับ ที่รออยู่นะ ที่รออยู่ นี่แนวรับแรก เพราะฉะนั้น ณ วันนี้ราคาก็จะไซด์เวย์อยู่ในกรอบตรงนี้เลยครับ ที่กากบาทสีแดงไว้ครับ แนวต้านคือเส้น แนวต้านด้านบน นะครับ แนวรับก็คือเส้นแนวรับจากโล หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญด้านล่าง ง่ายไหมง่ายเลยใช่ไหมครับ ทีนี้สมาชิกก็ง่ายเลยสิ หวานหมูกันไปเลยครับ หวานหมูกันไปเลยนะครับ โดยมีอะไรเป็นแนวต้านนะเวลานี้ครับ แนวต้านในเวลาเวลานี้ถ้าเราลากแบบใกล้ๆ ก็มาจากไฮนี่ไง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้านนะตอนนี้ที่มันทำงานอยู่นะ ที่มันกำลังทำงานอยู่นะครับ นี่ครับ หนึ่งพันแปดร้อย เจ็ดสิบ เหรียญตรงนี้คือแนวต้านที่กำลังทำงานอยู่ตอนนี้ แนวรับก็อยู่ที่โล โลเมื่อเช้าอยู่ที่เท่าไหร่ครับ โลเมื่อเช้านี้เลย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ตรงนี้ก็เป็นแนวรับ นี่ครับ ใกล้ไหมอ่ากรอบสีแดงอันนี้ก็เป็นการสวิงอยู่ในกรอบตอนนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดไปที่ราย สิบห้า นาทีเราจะเห็นชัดเจนมากครับว่ากรอบนี้มันใช่เลยนี่ครับ กรอบสีแดงกรอบนี้ครับ อ่าฮะ มันคือแนวรับแนวต้านของราย สิบห้า นาทีนั่นเองนะครับ โดยแนวต้านก็มาจากไฮเมื่อคืนนี้ ไฮเมื่อคืนนี้นี่เลย หนึ่งพันแปดร้อย เจ็ดสิบ เหรียญโดยประมาณ ส่วนแนวรับก็มาจากโลเมื่อเช้านี้ครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด เหรียญเมื่อเช้านี้ ทีนี้เราก็ได้กรอบการสวิงของมันแล้วครับ สีแดงนี่คือสวิงราย สิบห้า นาทีเนาะ ส่วนรายชั่วโมงก็จะอยู่ที่กากบาท นะครับ กากบาทตัวนั้นนะครับ รายชั่วโมงก็จะอยู่ที่กากบาทตัวนั้นนะครับ ส่วนรายสี่ชั่วโมง รายสี่ชั่วโมงก็จะอยู่ในขอบสีฟ้าด้านบนด้านล่างตัวนี้นะครับ รายสี่ชั่วโมง สีเหลืองคือรายชั่วโมง อ่า ระหว่าง ระหว่างที่กากบาทเส้นบนกับเส้นล่างนี่คือรายชั่วโมง ส่วนสีแดงตอนนี้ก็คือราย สิบห้า นาที นี่คือการ สวิงแบบ Channel Trade ครับ ที่เกิดขึ้นณเวลานี้ครับ ใครเข้าใจกด แปด มา ห้า ตัว ใครไม่เข้าใจกด ศูนย์ เพราะนั้นวันนี้มองว่าเป็นการเคลื่อนตัว sideway อยู่ในกรอบครับ sideway อยู่ในกรอบครับ กรณีที่สองนะครับ กรณีที่สอง แน่นอนอยู่ในกรอบนี้เลยครับ อยู่ในกรอบกรณีที่สองเป็นอะไรที่แน่นอนเลยครับนะครับ โดยมี โดยมีคู่ขนานสีแดงเล็กๆตรงนั้นน่ะที่สร้างขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับ คู่ขนานสีแดงเล็กๆที่สร้างขึ้นเมื่อเช้านี้เป็นกรอบการสวิงของราย สิบห้า นาทีที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ เบรกบนก็ขึ้นไปหาเส้นสีขาวใช่ไหมครับ ถ้ามันเบรกบนมันก็จะขึ้นไปหาเส้นสีขาวใช่ไหม ถ้าเบรกล่างก็จะลงมาหาเส้นสีแดงนะครับ ประมาณนี้ เบรกบนก็ไปหาเส้นสีขาวเนาะ ถ้าเบรกล่างก็จะมาหาเส้นสีน้ำเงินด้านล่างตรงนี้ อย่างนี้ครับ ณ เวลานี้นะครับ แบบนี้เลย แต่ถ้าไม่เบรก ถ้าไม่เบรก มันก็เคลื่อนตัวไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้ ในกรอบสีแดงตรงนี้ นี่แบบนี้เลยครับ ถ้าไม่เบรกจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบตรงนี้นะ เข้าใจตรงกันนะครับ สมาชิกทุกท่าน ใครเข้าใจจุดนี้กด แปด มา ห้า ตัวครับ ใครไม่เข้าใจกด ศูนย์ แนวต้านเส้นสีแดงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เราลากให้ยาวๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้แนวรับด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด เหรียญตรงนี้เราก็ลากให้ยาวๆออกมานิดนึงตัวนี้ เรียบร้อย นี่คือกรณีปัจจุบันครับ แนวโน้มกรอบสีแดงเป็นแนวโน้มกรอบเล็ก กรอบเล็กของ Channel Trade แล้วก็เส้นสีขาวเฉียงด้านบนกับเส้นสีน้ำเงินด้านล่าง เป็นกรอบ Channel Trade ของราย หนึ่ง ชั่วโมง ส่วน สี่ ชั่วโมง คือการไซด์เวย์ในกรณีที่ในกรณีสีเหลืองครับ ในกรณีสีเหลืองเนาะ อ่า เราก็จบแล้วตอนนี้ แนวโน้มเป็นตามนี้เลยครับ ใครเข้าใจกด แปด มา ห้า ตัวครับ ใครไม่เข้าใจกด ศูนย์ ง่ายไหม ง่ายมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มองราคาไซด์เวย์อยู่ในกรอบราย สิบห้า นาที แล้วก็ราย หนึ่ง ชั่วโมงครับ สำหรับวันนี้เนื่องจากว่า เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากการรอคอยการประชุม ที่แจ็คสันโฮในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นวันนี้ไม่น่าจะมีการสวิงอะไรที่รุนแรงหรือ หรือแบบมีแนวโน้มที่มันแบบว่าเลือกทางชัดเจนคงเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าสมัยนี้เขาก็รอข่าวกันเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องรอเทคนิคบอกเราก็ต้องเชื่อครับ การไซด์เวย์ในกรอบตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับทุกท่าน เมื่อเข้าใจตรงกันแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ นี่คือกรอบของการไซด์เวย์ในตอนนี้นะครับ โอเคนะ เข้าใจตรงกัน ใครเข้าใจกด แปด มา ห้า ตัว ใครไม่เข้าใจกด ศูนย์ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับ ทุกๆท่าน โชคดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ